สวัสดีครับพบกับผม PeopleKung ซีเอชนะครับ โอเค วันนี้ผมมาสอนลง mod ไดโนเสาร์นะครับเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ เว็บก็จะใช้ สาม ลิงก์นี้ครับ ใต้ description นะครับ มาครับ มาลิงก์แรกนะครับนะ ตรงนี้ดาวน์โหลดยังไงครับนะ นี่นะ ตอนแรกเป็นอย่างนี้นะอ่ะไม่มีอะไรนะ เราก็กดคลิกไปนะครับ ตรงดาวน์โหลดเนี่ยครับ อันนี้ครับพอ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง กดเข้าไป ตึ๊ก มันจะเข้าไปหน้าเว็บนี้นะครับ แล้วก็รอ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับนะ โอเค รอสิ <laughs> นะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันดาวน์โหลดให้เองนะครับ อ่ะ ตอนนี้มา Minecraft Forge นะครับ ปีนี้อ่านต้องใช้นะ เหมือนเดิมครับ ลง mod แบบนี้ต้องมี Minecraft Forge นะครับ ก็มันไป หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง แล้ว แล้วก็นะครับ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็กด installer นะครับ อืม อ่ะ ถ้ามันไม่โหลดมานะครับ อ่ะ ถ้ามันไม่โหลดมาก็เนี่ยครับ ด้านล่างมันไม่เริ่มกดตรงนี้ครับ แต่มันดาวน์โหลดให้นะครับ นี่ครับ นะ มันดาวน์โหลดแล้วนะ โอเค add Forge นะครับ ก็กด skip ขวาบนนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องเก็บไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยว <laughs> เราจะโหลดมาทำไมนะครับ นะครับ ก็มาอยู่ LLibrary นะครับ ตัวนี้มันเหมือนเหมือนกับ เอ่อ โมเดลนะครับ อ่า ตัวโมเดลที่มันไม่ใช่เหมือนกับบล็อก เหมือนกับสิ่งมีชีวิตนะครับ จะใช้ตัวโมเดลตัวนี้นะครับ เป็น LLibrary ดาวน์โหลดนะครับ ก็ตัวนี้ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ไดโนเสาร์คุณก็จะไม่รูปมีรูปร่างนะครับ นะ ตรงกดตรงไฟล์นะครับ แล้วก็หาเวอร์ชันนะครับนะ หาเวอร์ชันเกมที่เราต้องการลงเนี่ยครับ เราลงของ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ เห็นไหม นี่ดาวน์โหลดไฟล์ ตึ๊กกดเข้าไป นี่ครับ มันก็ดาวน์โหลดมานะครับ อ่ะ อย่าลืมเก็บไว้นะครับ เราไปดูเดสก์ท็อปดีกว่านะครับ นะครับ ก็เราจะได้สามไฟล์ตัวนี้มาครับ ก็คือ Forge นะครับ Library แล้วก็ Jurassic นะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวมาคลิกตัวนี้ครับ Forge ก่อนนะครับ นะครับ ลง mod Forge ก่อนนะครับ มันจะมีไฟล์นี้ขึ้นมาคือไฟล์ล็อกมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ลบได้นะครับ อ่า ลงง่ายๆนะครับ กดโอเค อืม <laughs> นะครับ อย่าไปยุ่งอะไรมากนะครับนะ กดโอเคนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวค่อยลบก็ได้นะเนี่ยครับ มันลงให้เสร็จ อ่ะ เสร็จแล้วลง Forge ต่อไปนะครับ ลง mod นะครับ อ่ะ คลุมดำสองตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วเข้าไปยังตัว เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ คือสำหรับ Windows เจ็ด มันอย่างนี้ได้ครับ สำหรับ Windows อื่นคุณก็เปิดเข้าตัว ยังไงตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วพิมพ์ด้านบนนะว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ data เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ Windows อื่นนะ เข้า .minecraft นะครับนะ แล้วก็มันจะไม่มีโฟลเดอร์ mod นะครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ลงเปิดบอกครับ ปกติผมจะเปิดเนี่ย แต่นี้ไม่ขี้เกียจเปิดครับ นะ โอเค เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วใส่ mod อย่าลืมเติม s นะครับนะ ตัวเลขหมดนะครับนะ อ่า จากนั้นก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ แล้วก็ลากเข้าไปใส่นะครับ คลุมดำลากไปใส่ ตึกสองอัน เสร็จ จบ นะครับ แล้วเราก็เปิด Minecraft กันนะครับ อืม Minecraft อยู่ไหน อ่ะ อยู่นี่ ตัวนี้ก็เสร็จละ ลบได้นะครับนะ อ่า เมื่อเปิด Launcher Minecraft นะครับ ก็ อ่า ให้ทำการไปที่ยัง อ่า Edit Profile นะครับ ในทำนี้เป็น Launcher ใหม่ใช้เป็น Minecraft Version นะครับ แต่ว่า Launcher เก่าเป็น Edit Profile ทางตัวซ้ายล่างนะครับ อ่ะ โอเค โปรไฟล์เรานะครับ อ่า ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Forge นะครับ ตัวล่าสุดที่เราได้มาเลยนะครับนะ อ่ะ เรา save profile นะครับ ส่วนใหญ่มันก็เหมือนกันนะครับ ตรง Edit Profile นะครับนะ อ่ะ นั้นก็กด Play นะครับ อืม แล้วก็รอ <laughs> รอรอนานเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ อ่ะ อ่ะ ที่อยากบอกว่ารอนานนะ ก็คือมันเป็น มันลง mod Forge ไว้นะครับ มันก็ต้องดาวน์โหลดตัวไฟล์ Forge ที่แบบยังไงอะ เรามีอะครับนะ มันคือการลง ลงตัวเกม Minecraft ใหม่นะ แบบหมายถึงตัวเวอร์ชันนั้นเกือบใหม่นะครับ อ่ะ แต่มันก็ไม่โหลดมากนะครับ มันจะมีโหลดตรงด้านหน้าตัวขึ้นมาเยอะนะครับนะ นะครับ มันก็จะโหลดไปเยอะๆพวกนี้นะครับนะ โหลดเจ็ดอย่างนะครับ มันก็จะโหลด อ่า ข้อมูลมันนะครับ โอเค แล้วตัวนี้เวอร์ชันใหม่มันก็จะมีตัวบอก memory use นะครับ หรือว่า RAM นะครับ ว่า RAM มันกินเท่าไหร่นะครับ คือ Minecraft เกมกิน ซี พี ยู นะครับ ไม่ใช่กิน RAM นะ โอเค ตัวนี้ก็มีรูปทั่ง Forge นะครับ มันเป็นเหมือนกับทั่งทั่งเหล็กอะครับนะ Forge เนี่ย นะ แล้วตัวนี้มีที่ตีนะครับ รอไปนะครับนะ นี่เมื่อครบเจ็ดส่วนเจ็ดแล้วนะครับ มันก็จะเข้า Minecraft ขึ้นมานะครับนะ นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมีดู mod กันนะครับ มันมีไหม mod ที่เราใส่ JurassiCraft นะครับ Library นะครับนะ อ่า สองอันนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ในนี้ก็แสดงว่าคุณลงเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับมีเจ็ด mod นะครับ Active เจ็ดนาอืม คือผมลง OptiFine ไปด้วยครับ โอเค มา เรามาลอง test map สักอันนี้ map อะไรผมจำไม่ได้ อันนั้นน่าจะผมเคยใช้ไปทดสอบมาละ เอาโลกใหม่ดีกว่านะครับ Creative อ่า ชื่อก็ใส่ไปนะครับ อ่ะ อืม S T เอา J J P นะครับ Jurassic Park อีกอย่างเอาง่ายๆนะครับ อืม เอาอะไรยากนะ ตัว mod นี้เป็น mod ไดโนเสาร์นะครับนะ ก็จะมีเหมือนกับ Jurassic Park ทุกอย่างนะครับ <laughs> เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ขาดแค่ฮอฮอไอเจนใช่ไหมไออินเจนเอออยากมีฮอมีรถด้วยนะครับ รถก็เหมือนจริงดีนะครับ คือผมอยากได้ของแบบพวกรถภาคสองอ่ะ มันดูเจ๋งดีอ่ะนะครับ ภาคภาคสามไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับนะ ของภาคภาคผมว่าภาคแรกเนี่ยดูโอเคสุดแล้วนะครับนะ เพราะมันแบบยังไงอะ มันมันเริ่มต้นนะ park เริ่มเปิด ครั้งแรกก็เจ๊งละ ยังไม่ทันเปิดด้วยซ้ำนะครับ นะ โอ้ยนะครับม้าตาย ตกม้าตาย อ่า รอโลกแบบโหลดแป๊บนึง เออผมอยากบอกเลยนะว่าเราเกิดมาที่ไม่ดีเลย นะ แล้วมาเกิดที่อะไรตรงนี้เนี่ย เอิ่ม แล้วมาเกิดที่ไม่ดีเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนโลกแป๊บหนึ่งนะ ฟิว โอเคนะครับ มา ตอนนี้เราได้โลกมาใหม่แล้วครับ เมื่อกี้เป็นเกาะร้างพื้นที่ไม่มี mod สำรวจนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีเลวีนเหี่ยวตรงนี้ด้วยนะครับ มันคงไม่เจอไดโนเสาร์สุ่มสี่สุ่มห้าหรอกมั้ง นะ ผมไม่รู้เลย มันมีอะนี่ครับ หักขวานะครับ มันจะมี JurassiCraft นะบล็อก เป็นพวกนี้นะครับ พืชก็มีนะครับ นะ มีพืชด้วย เออ มี Liquid Anchor อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ อ่ะ ก็จะมีโครงกระดูกด้วยนะครับ อืม มีตัวตัวนี้คืออะไรนะ Jurassic Park Sign อ๋อ นี่ป้าย ป้าย Jurassic Park ไง อ่า ยังไงเดี๋ยว อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ Jurassic Park อ๋อ เจ๋งดีนะครับ อันนี้เป็น ไหนนะ มูลอนนี่น่าจะเป็นตัว ตัวเรียกว่าอะไรอ่ะ ป้ายมั้ง ว่าแต่มีพื้นที่เท่าไหร่นะ อ่ะ ไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันนะเป็นป้าย ป้าย ป้ายตอนเปิดเข้าเลยนะครับ โอเคนะ ตัวนี้เป็นส่วนเนื้อนะครับ อ่า รู้สึกมีตัวนี้เป็น action figure นะครับ เป็น figure นะ คือเข้าใจนะ เวลาวางมันจะ lag อย่างนี้นะครับนะ ไม่ต้องตกใจนะ เวลาวางไดโนเสาร์มันจะค้างนะครับนะ อืม โอเค นาน น่าจะเอาตัว นี่มี Velociraptor ด้วยนะครับ ปึ๊ก อันนี้ที่มันค้างนะ เพราะว่า เอ่อ ยังไงอะ มัน มัน มันโหลดตัว แอล แอล Loader มันโหลดนะครับ มันก็เลยช้านะครับ นะ อ๋อ มีตัวเล็กๆนะครับ อืม อืม แล้วแต่ไทแรนโนซอรัสมันอยู่ไหน เนี่ย ไทแรนโนซอรัสนะครับ ทีเล็กนะครับ อืม แต่ละตัวมัน อันนี้เป็น figure นะครับ มัน มัน มันไม่ใช่ตัวจริงนะครับ มา เคลื่อนไหวไม่ได้ครับ โอเค เรามาดูตัวจริงกันดีกว่านะครับ มา ตัวนี้คืออะไรผมไม่รู้นะครับ อ๋อ มันเป็น ดี เอ็น เอ นะครับ อ่ะ รู้สึกมันจะมีไข่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีไข่อยู่เจ็ดตัวนะครับ ตัวแรกครับ เบส แบสซิโอซอรัสนะครับ จะเป็นตัวหัว ตัวยาวๆ คือแล้วต่อไปอะไรนะ เดลิโพซอรัส อันนี้ อ๋อ อันนี้ตัวที่มันอ้าแล้วมันนะครับนะ ตรงเนี้ยมันอ้าได้นะครับนะแล้วมันพ่นพิษออกมา โอเคก็อะไรนี่ตัวอะไรไม่รู้นะครับ แต่ถ้าจำได้คือ ตัวที่มันวิ่งในแบบนี่นี่นี่ตัวนี้มันกำลังอย่างกับงูเห่าครับนะนะนะมันพ่นพิษไง เข้าใจไหมครับไดโนเสาร์ไม่ควรอยู่ที่เดียวกันนะครับสกินพืชกินเนื้อนะ มันจะเป็นห่วงโซ่อาหารนะครับนะ ตัวนี้อะไรนะเอาอ่าอ๋อตัวนี้อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> นะชื่อว่าพาราซอละมันชื่ออะไรนะพาอ๋อสามารถเบบี้ได้นะพาราซาซอโลอะไรก็ช่างครับอ๋อถ้าเรากดชิปนะครับแล้วก็คลิกขวาอ๋อเราจะเกิดลูกมันได้นะครับอ๋อโอเคไทรเซราทอปนะครับตัวดีเด่นเปิดมา ที เอฟ เอส แหลกเลยนะครับไทรเซราทอปนะครับตัวนี้ที่มันนอนในภาคหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะอ่าต่อไปตัวนี้เป็นตัวสำคัญเราไม่ค่อยอ๋อแรปเตอร์แล้วกันนะเวโรซีแรปเตอร์ผมชอบแรปเตอร์นะไม่ไม่ไม่ใช่เวโรซีแรปเตอร์นะผม <laughs> เป็นรถมันแก่งดีครับแรปเตอร์จะล่าเป็นฝูงอ่ะนี่มันครับล่าเดี่ยวแต่เป็นนักล่าที่ล่าเป็นฝูงนะครับดูมันไปกินหมูนะครับนะอ่ะแล้วมันจะมีศัตรูอีกตัวหนึ่งไทไรโนซอรัสนะครับบางทีนี่แหลกเลยงอนี่ครับทีเล็กนี่ครับศัตรูพวกนี้เป็นศัตรูกันนะครับนะทีเล็กมันจะกินมันจะกัดตัวตัวแรปเตอร์นะครับนะโอเคเอาสามารถถ้ากดตีก็จะได้ของใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับมันจะตายไหมนะมีปืนไหมกันนะมีไหมไม่มีเลยเหรอแค่คอร์ดด้วยนะครับเสียง ดี เอ็น เอ สกัดนะตัวนี้เป็น ดี เอ็น เอ ตัวนี้ไม่ตัวนี้เป็นอะไรนะอ๋อเป็นเครื่องวิจัย ดี เอ็น เอ อ้าวเฮ้ยทีเล็กตายนะครับมีไดโนเสาร์มีหมอบด้วยนะครับนะอ๋ออ๋อสามารถขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยแล้วมันทำไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองไปเล่นเองแล้วกันนะ ผมก็ จะท่านเท่าไหร่นะ มี manual นะ ไกด์นะ นี่นี่ นี่นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุต้นตอนะครับ ก็คือ อ่า กด F ได้ไหม ไม่ใช่ <laughs> มันคือ ซากยุงลายนะครับนะ อ่า Mosquito แอม มัน มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยางไม้อ่ะ ยางไม้อ่ะนะครับ อ่ะ โอเค หือที คลิกซ้ายนะครับ ทุบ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 ก็เอาเนื้อมันนะ หืม ได้เนื้อทีเล็กมา มีไกด์นะครับ อินเจน อินเจนไกด์นะครับ ก็คือไกด์ของ อินเจนนะครับนะ ว่าแต่เราทำอะไรได้ฮะ มันทำอะไรไม่ได้เหรอ อ่า มีรถด้วยนะครับนะ เราน่าจะมาขี่รถเล่นกันนะครับ อืม อ่า ตัวนี้มันมี เป็นโครงกระดูกไม่แน่ใจมันทำอะไรได้นะ อันนี้มัน หืม ป้ายนะ ป้ายบอกว่ามันคือไดโนเสาร์อะไรใช่ไหม โอ้ น่าจะใหญ่เหมือนกันนะครับ แอปเปิลเคน หืม มัน มันคือยางไม้นะครับนะ อ่า ตัวนี้เป็นเนื้อไม่ได้มีอะไร ตัว เคลียร์ก๊าซ ตัวนี้เป็นกระจกเฉยๆมั้ง กระจกเฉยๆ ตัว ตัวนี้เป็นชั้นวางของมั้ง เอ้ย ไม่ใช่ นี่เครื่องเพาะ นะครับ เราสามารถเพาะได้นะ ถ้ามีเวลานะ <laughs> มีเลเซอร์ด้วย มีอะไรนะ Right click then there to change อ๋อ มันอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ นี่นี่นี่ มันถ้าผมคลิกอากาศ เป็นผู้ชายนะ เป็น female random male คือผู้ชาย ใช่ไหม female คือผู้ชาย male คือ เออ female คือผู้ชาย male คือผู้หญิงใช่ไหม หรือว่า <laughs> ไปจำไม่ได้ละ อ่ะ อ่ะ female ฟี อ่ะ ถ้าเป็น male ล่ะ ขาย คือใน Jurassic Park บอกว่า อ่า ตัวผู้หญิง ไดโนเสาร์ทุกตัวเป็นเพศหญิงนะครับนะ เพื่อควบคุมประชากรได้นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่มี Special Effect ใดทั้งสิ้นนะครับนะ <laughs> นะครับนะ ที่มันแหลก ถ้า ถ้าคุณเอาอีกนะ มันจะไม่แหลกนะ เพราะ แอล โหลด แอล LLibrary มันโหลดมาแล้วนะครับนะ อ่า มันโหลด มันแหลกครั้งแรกนะครับ สิ่งที่คุณเห็นต่อไปนี้ไม่มี Special Effect ใดๆ เพราะนี่คือรถยนต์นะครับ <laughs> เราในที่สุดนะครับ มีรถยนต์ใน Minecraft นะ มันก็มีนานแล้วนะ mod นะครับ อืม รู้สึกว่ามันจะอยู่ต่ำไปอะนะครับ อืม เอฟ ห้า ก็ขับแบบนี้ครับ อืม น่าได้อารมณ์เลยครับ เตอเตอ อเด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 อ เดอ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 โอ้โห drift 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 อ้าวรถรถติด รถติด <laughs> รถติดนะนะครับ ไม่มีอะไรเรามีสำรองนะ เอออ้าวตายไปตัวหนึ่งอะ ตัวนู้นนะครับ ออติฟายซูมนะครับ อ่ารถนะครับ ไปขับรถอ่าเดี๋ยวลองทดสอบขึ้นเขาแล้วกันนะครับ <laughs> คือผมอยากทดสอบเกียร์คุงมากเลยนะครับ หลายๆกัน เอามันขึ้นได้สองคนเหรอ ขึ้นหลังนี่ก็ได้นะครับ อ๋อ มันขึ้นหลังนี่ก็ได้อ๋อ ดีดีดีนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ สวยจะตายนะครับนะ ขับรถเนี่ย ว่าแต่ขึ้นภูเขาได้ไหมครับ ขึ้นเนิน นะ อ่ะโอ้ได้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห รถขึ้นเนินนะครับ ติดอะไรอีก ถอย ถอย เดินหน้าไป ฟิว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  นะครับ อืม ไดโนเสาร์ เล่นยังเห็นนอนเลย ไม่เป็นไรนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยมันนอนด้วยนะครับ มันนั่งเล็กๆน้อยๆ เออไม่มันแหลกขนาดนี้นะครับ ฟิวฟิวฟิวนะครับ โอเค เอ้ยฟิวฟิวฟิว <laughs> เกือบเกือบเกือบนะครับ เกือบเกือบเกือบมา เรามา durability test นะครับ อันแรกครับ off road test นะครับ ต่อไปเราต้องมีอะไรนะ time lapse นะครับ อืม ซึ่งผมก็อยากไปใส่จูจูโรทักมากเลยครับนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ mod นี้ เอาไว้ไปเล่นเองกันนะครับ เสกไดโนเสาร์สร้างเอง แต่ผมก็ไม่อยากรีวิวหมดนะ ถ้ารีวิวหมดแค่นี้มันก็นานแล้วนะครับนะ นะ เอาแม่มดนะครับ รถนี้ชนเป็นไงไหมเนี่ย อยากผมอยากรู้จริง รถชนไปนะ ไม่ไม่โดนอีกนะครับ <laughs> วงเลี้ยวแคบมากนะครับ นี่ฟิวไม่เป็นไรนะครับ มันทะลุผ่าน Entity แต่ถ้าเรา ถ้าเรา game mode ศูนย์ล่ะ มันจะเป็นยังไง ฟิวฟิวลาลา creeper นะครับ ลา creeper เราไปอยู่ตรง creeper นะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตายนะครับ เออเอ้ย นะครับ มาเกิดไหนเนี่ย นะ นะครับ ตายเลย ไหนเนี่ย ซากเนี่ยครับ ซากใช่ไหมไม่ ไม่ใช่ นี่มันหลุม นะครับ ซากเรา ที่เราทำมันระเบิดไปเมื่อกี้ คือถ้าไป game mode แล้วมัน คือต่อให้เราอยู่ในรถมันก็จัดการเราได้นะครับนะ โอเคไงก็ไม่น่ามีอะไรครับ ก็ขอบคุณตามชมเรื่องกด like subscribe นะ วิธีลง mod Jurassic Park นะครับ แล้ว JurassiCraft นะครับ ไม่ใช่ Park อืม แล้วก็วิธีเล่นเบื้องต้นนะครับนะ อ่ะ แล้วก็มีแค่นี้แหละครับนะ อ่ะ รถ รถนี้รถจี๊ปนะครับนะ มี JurassiCraft ตรงนี้ด้วยนะครับนะ อืม อ่ะ ทีนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไดโนเสาร์มันจะนอนด้วยนะครับนะ ตัวนี้ อ๋อ ตอนคืนมันนอนอย่างนี้เลยนะครับ มีตัวอื่นไหม ไทรเซราทอปอ่ะ อืม ไทรเซราทอป คือเป็นพวกกินพืช อ่ะ อ่ะ นอนเหมือนกันด้วยนะครับนะ ว่าแต่ทีเล็กเราล่ะ นอนไหม ทีเล็กเรานอนไหม ที อันนี้ไม่ ไม่ใช่ ทีเล็กเราไม่นอนนะครับ อันนี้มันตายแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันนอน ทีเล็กเรานอนนะ รู้สึกจะนอนแค่กินพืชนะครับนะ ไดโนเสาร์กินพืชจะนอนหลับ โอเคนะครับ ก็แค่นี้แหละ มาให้ดูว่าไดโนเสาร์มันนอนด้วยนะครับนะ